ดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันแม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหาวันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้น้องใหม่นะคะจะเดินทางนะคะ ไปเยี่ยมน้องกันเกลานะคะ ที่บ้านตากลางนะคะ วันนี้จะเดินทางนะคะ นี่ก็ได้มีโอกาสมาอัปเดตน้องใหม่นะคะ ให้คุณแม่คุณพี่ได้รับชมนะคะ ว่าช่วงนี้ก็เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
โอ้ยสองสิมาอยู่
อันนี้ก็เป็นช่วงสายๆนะคะ กว่าน้องใหม่จะเดินทางถึงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ ระยะทางนี่ก็จะไปทางป่านะคะ เพราะว่าถ้าไปทางลาดยางปกติเนี่ยจะไกลกว่านะคะ จะถึงง่ายไหมเนาะยังแวะอยู่นะคะ
ไม่เก่งก็กันยังอยู่มาสิจ้าสิกาสิละ
ก็ขอฝากนะคะ แม่แม่พี่ๆนะคะ ติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ผลไม้ก็ไลฟ์เงียบมากๆเลยนะคะ ทุกวันนะคะ เปิดไลฟ์ช่วง2 ทุ่มนะคะ วันนี้เป็นวันแม่ด้วยก็แวะมาทำบุญนะคะ กับน้องใหม่ได้นะคะ นี่น้องใหม่ก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ จีนึงว่าเจลึกโกดุง บ๊ายบายนะคะ เจอกันตอนเย็นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ